สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนเสร็จแล้วเรามาดูสูตรเด่นบน อาจารย์จะวางให้ทั้งหมดด้วยกัน 1 2 3 4 5 สูตรเลยในคลิปนี้ ดูตั้งแต่งวดแรกนะคะ งวดที่ 1 สูตรที่ 1 ที่เราจะสอนไปให้นี่ตรงนี้ เพิ่มเติมนะ แล้วก็สูตรที่เรียนไปแล้ว อีกทั้งหมดด้วยกัน 5 สูตรนะ 1 2 3 4 5 สูตร เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 8 9 4 8 9 4 ก็คืองวดนี้ 8 9 4 เพราะฉะนั้นเราจะย้อนไป 1 งวดใช้งวดที่ออก 377 ข้างล่าง 50 มาเป็นตัวคำนวณสูตร ดูตรงไหนบ้าง เดี๋ยวอาจารย์จะช่วยคำนวณให้ ร้อยครั้งที่ 3 เลข 6 10 ครั้งที่ 3 เลข 5 2 เป็น 10 6 กับ 0 บวกกันได้ 6 6 บวก 2 เป็น 8 อันนี้จะเป็นแนวทางแบบคู่คี่นะคะ ที่เราจะต้องมีเลขคู่เลขคี่ผสมอยู่สำหรับ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะ ก็คือ 3 ตัวบนนั่นแหละ 8 8 9 4 นะ สูตรที่เรากำลังอยู่เนี่ยได้ 8 ส่วนสูตรที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นะ ก็คือ อาจารย์ใช้เป็นสูตรที่อะไรดีอะสูตรที่ 2 แล้วกันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนะ แฮชแท็ก 2 แฮชแท็ก 3 แฮชแท็ก 4 แล้วก็แฮชแท็ก 5 ก็คือทั้งหมด 5 สูตร สูตร 1 อยู่นี่ สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 แล้วก็สูตร 5 5 สูตรเลย ต่อไปงวดที่ 2เดี๋ยวอาจารย์สูตรที่เรากำลังเรียนอยู่นี่ขอเป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะ ที่อาจารย์สอนไปแล้วนะ เข้า 94 เลย ได้ครบนะ โอเค ดึงมาแค่ 2 สูตรเองยังได้ครบเลย ไม่แน่นะคะ ในคลิปนี้อาจจะมีตัวเลขครบ 3 ตัวเลย แต่ว่า FC ต้องเลือกเองนะ ดูอย่างนี้ไปก่อนละกัน ตัวเล็กๆ ตัวที่ออก8 9 10เลยใช่ไหม เอา100ครั้งที่3เลข7 10ครั้งที่3 8 2เป็น16 6กับ7ก็เป็น13บวก2เป็น5ออก5 6 3อันนี้เห็นไหมมาได้2ตัวเลย5 3 5 3แล้ว มันจะมี3 4 1 6นี่เข้า3ตัวเลยเอาเลข6ไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ3ตัวนะ1งวด2งวด ต่อไปงวดที่3งวดที่3เปิดมาที่8 5 6 3 100ครั้งที่3เลข4 10ครั้งที่3 5 2เป็น10ได้4กับ6นะแนวทางเลขคู่ออก6 8 7อ้าวได้ที่เลข6ตรงนี้โหไม่ครบเนาะ2กับ7แล้วก็3กับ7นี่ก็ เป็นแนวทางของเลข7ไป หลักหน่วยนะ ขนาดเพิ่มมาอีกสูตรหนึ่งยังได้ไม่ครบเลยนะ ขาดเลข8นี่เนาะ ต่อไปนะ งวดที่4 6 8 7 100ครั้งที่3เลข1 10ครั้งที่3 8 2เป็น16 1 6เป็น7บวก2เป็น9เลขคี่นะ7กับ9ออก2 2 7มาที่เลข7เลข7นะที่เรากำลังเรียนกันอยู่สูตรที่2ยังไม่มีนะมีสูตรที่3 2กับ7มา2ตัวเลย2สูตรนะได้3ตัวเลย โอเค ส่วนสูตรที่4เนาะสูตรที่4ได้เลข7สูตรที่5ก็ได้เลข7เข้าหมดเลยทุกสูตร ต่อไปงวดที่5งวดที่5 100ครั้งที่3เลข4 10ครั้งที่3 7 2 14 4กับ4เป็น8บวก2เป็น10บวก3 8 8ได้เลข8นะ ส่วนสูตรที่3นะ3กับ8วางให้มันอยู่ คลิปเดียวกันเลย ได้เลข3นะมันได้2เข้า2ตัวใน3กับ8แล้วนี้ได้เลข8นะ4กับ8แล้ว1กับ8ก็ได้เลข8อ้าว3ตัว ไม่ได้1งวดเองนะนอกนั้นได้ละ นี่ค่ะได้3ตัว เอาตัวเล็กๆไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาขยับอีกทีหนึ่ง388เปิดมาก่อน ร้อยครั้งที่3เลข1 10ครั้งที่3 6คูณ6 2เป็น12 1กับ2เป็น3บวก2เป็น5ออก3 0 9ได้เลข3ส่วนตรงนี้0กับ5ได้เลข0ตัวนี้ ตรงนี้ได้เลข3แล้วก็นี้ได้เลข9นี่นะเลข0นะแล้วเลข9เลขครบอีกแล้ว เลือกเลยเนาะ ติดดาวไว้ก่อน ต่อมา งวดที่7 309เอาหลักร้อย9 10ครั้งที่3 6 2เป็น12 9กับ2ก็เป็น11 1บวก2เป็น3แนวทางของเลขคี่ผสมนะก็คือเลข3มาในแนวทางของหลักร้อยเลยเลข3ตัวนี้ ทีนี้เราจะเริ่มมีสูตรที่2แล้วนะ สูตรแบบเลขวิ่งตัวเดียวนะได้เลข3ชนนะเลข3ตรงนี้2กับ7ได้ที่เลข2อ้าว อาจารย์ใส่ผิด ขอนี้แล้วกันขอแก้ ให้มันเหมือนกัน โอเค ได้เลข2นะ อันนี้ได้2นี่ได้5ได้2เอาได้ครบเลยเนาะเนี่ยที่เป็นล็อกๆเนี่ยเลือกมาเนาะมันจะได้เป็นครบ3ตัวเลย แต่ต้องเลือกตามล็อกนะ เลือกแบบนี้ง่ายกว่าที่เป็นครบ3ตัวแบบ7ตัว6ตัวนั่นอีกเพราะว่ามันแยกล็อกไว้ให้เราเลือก ถ้าเราไม่แยกล็อกเลือกเราก็เลือกสเปะสปะใช่ไหม อันนี้เราเลือกตามล็อกเลย มีอยู่ทั้งหมด5ล็อก5ล็อกก็คือความหมาย5สูตรนั่นแหละ นะครับ ตัวนี้ใส่เป็นสีเหลือง อันนี้5กับ2นะหลังสุดเนี่ยได้2ตัวนี้เลย ส่วนนี้ได้2อันนี้ก็ได้2เหมือนกันนี่ค่ะ ตามนี้ สูตรที่2ก็เป็นสีส้มแล้วกันใส่ไปแล้ว ต่อไปนะงวดที่8ตรง352ร้อยครั้งที่3เลข3แล้วก็10ครั้งที่3 0คูณ2ได้0ได้เลขคี่นะ3กับ5ออก3 9 2เอา3ไปเลย3 เสร็จ อันนี้เหมือนกันเนาะอันนี้อาจารย์ให้เป็นสีเดียวกันแล้วกันเนี่ย2นะ โอเค ส่วนในพวกนี้นะเข้าเลข9อันนี้ได้ครบแล้ว5สูตรเนาะ5ล็อกเลือกล็อกละตัว2ตัวผสมผสานกันให้มันได้3ตัวบนเลย ตาดีได้ตาร้ายเสียอ้าว แล้วก็ อันนี้8กับ2ได้เลข2 5กับ2ก็ได้เลข2ตัวเลขมีกำหนดไว้ให้อยู่ ต่อไปนะ เนี่ยอันไหนติดดาวข้างหน้าก็คือได้ครบนะมีไม่ครบงวดเดียว งวดที่9แล้วใช่ไหม คำนวณสูตรก่อน3 9 2 100ครั้งที่3เลข2ตั้งไว้เลย10ครั้งที่3 9 2เป็น18 2ก็8เป็น10 0บวก2ได้2แนวทางของเลขคู่ต้องมีผสมใน3ตัวท้ายออกมา2 4 6เอาเลข2ไปเลย นี่ ดูแล้วมีโอกาสนะคนละตัวกันนะเนี่ยคนละสูตรกันนะ แถวข้างหลังนี้เริ่มมาทุกงวดเลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเลข2ที่อาจารย์ใส่สีเนี่ยเลข2นะ อันนี้ก็ได้เลข2เหมือนกันนะ คนละสูตรกันนะถ้าเป็นตัวหลังเนี่ยคือ3อันนี้3อันนี้5อันนี้2นะ5 2แต่อันนี้2กับ2เหมือนกันเลยนะ ต่อมา สูตรสีเหลืองบ้าง ที่เป็นสีเหลืองนะ2 4 6ได้2อันนี้ได้4อันนี้ได้2อ้าวไม่มีเลข6นะ ได้แค่2กับ4อันนี้ไม่ครบนะ อ้าวหรือจะไม่ครบหรือจะครบ โอเคนะ ไม่มีเลข6นะ ค่ะสีขาวๆนี่คือเลข6โอเค นี่แหละ ต่อมางวดที่10เปิดมาที่2 4 6 100ครั้งที่3เลข9 10ครั้งที่3 1คูณ2ได้2 9กับ2เป็น11 1บวก2เป็น3เลขคี่นะเลข3ใส่ไปก่อนเลข3แล้วก็เลข4อันนี้นะ ตัวเดียวเนี่ยเลข4 2สูตรนี้ได้อะ4 1 4 3แล้วอันนี้ก็4สีเหลืองเหลือง ต่อไป2แล้วก็2อ้าวมีเลข2ด้วย2ก็6ได้2 2ก็9ได้2อยู่ตรงนี้เลยเลข2เพราะฉะนั้นงวดที่10ใส่ติดดาวได้ครบ3ตัวบน อ่ะมีครบมากกว่าไม่ครบแล้วกันเนาะ งวดที่11คำนวณต่อ3 2 4 100ครั้งที่3เลข0 10ครั้งที่3 8 2เป็น16 0ก็6ได้6บวก2เป็น8เลขคู่นะผสมก็คือเลข8อ้าวเอ๊ะ แป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้ก็เลข8เนาะตัวชนนะ นี่ สูตรนี้ได้3สูตรนี้ได้4นะได้2ตัวเลยอันนี้8กับ8เป็นตัววิ่งไปเลยนะ ได้ตัวเดียวกัน ส่วนสูตรที่เป็นที่อาจารย์จะใส่สีเหลืองก็คือ5กับ0นะได้5มี5ด้วยแล้วมี2ด้วย5กับ0ได้5 8กับ2ได้2 8กับ5อ้าว2ตัวเลย เห็นไหมนี่แหละ จะเป็น งวดที่11ติดดาว ได้5สูตรเนาะมาครบ3ตัวเลย ต่อไปงวดที่12แล้วอุ้ยตื่นเต้นเนาะจะได้ครบไหมเนี่ย ร้อยครั้งที่3 8 10ครั้งที่3 9 2เป็น18 8กับ8เป็น16เลขคู่ผสมนะ6กับ8นี่มา8มา6เลย2ตัวเลย ตาดีได้ตาร้ายเสีย เลขเข้ามาเนาะอันนี้ได้เลข8โอเค8เนาะ อันนี้4 3 8 8 8 8ได้ชนเลยเนาะ เลข8มานะ แล้วนี้ได้เลข6สีเหลือง มีเลข5ให้ด้วย สูตรที่3นี้1กับ6นะ มาที่เลข6 5กับ9มาที่เลข5เพิ่มเข้าไป9กับ6ก็มาที่เลข6ครบเลย5สูตรครบ3ตัวบน ครบอีกแล้ว ถ้างวดนี้ไม่ครบก็ถือว่าโอ้โหไม่มีดวงเลยเนาะ อาจารย์ก็ลุ้นให้มันครบไปเลยแล้วกันเลือกเอาในนี้เลยสำหรับนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะคะลองเลือกใน5สูตรนี้เลย มาดูงวดที่13ก็คืองวดที่แล้วดูที่จะเป็นไง8 6 5มาเปิดมาเลยร้อยครั้งที่3เลข8 10ครั้งที่3 3 2เป็น6 6กับ8เป็น14แนวทางของเลขคู่มาผสมกับ3ตัวท้ายรางวัลที่1ออกมาที่3 5 6ออกมาที่เลข6นี่ค่ะ FC ลองดูสิตรงเนี้ย มันเป็นเลขเดียวกันเลยเป็นมาตรงนี้ตลอดเลย ก็เปรียบเสมือนว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรเลขวิ่งเหมือนกันได้เลยตรงนี้นะ อาจารย์ใส่สีก่อนนะได้เลข6ตัวนี้ อันนี้ได้เลข3คำนวณมาแล้วที่เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ย3เนี่ยตัวนี้ใช่ไหม ได้2ตัวแล้ว โห ไม่ครบนะคะ FC งวดที่ผ่านมานี้ไม่มีเลข5มันได้3กับ6อันนี้1กับ6นะได้6ไม่ครบแล้วน่าจะครบนะเพราะว่าสถิติมันไม่ครบแล้วครบนะ อันนี้ได้6เนาะ2กับ6ก็ได้6แล้วก็9 6ก็ได้6มันไม่ครบนะ 5สูตรยังไม่ครบนะขาดเลข5อาจารย์ขีดแดดไว้ก่อนนะไม่ครบ3สังเกตสถิติเอาเป็นว่าสถิตินะเนี่ย ถ้ามันไม่ครบมันจะครบมันจะเข้าครบแล้วพอมันหลุดนะไม่ครบ3ตัวมันก็จะกลับมาเข้าครบ อันนี้ไม่ครบงวดนี้สาธุขอให้เป็นครบติดดาวไว้รอเลยเนาะ ถ้าใครเลือก ใครเข้ามาชมสูตรนี้ขอให้เลือกให้ถูกนะ เพราะว่าตัวเลขมันน้อยตัวนะ เห็นไหมอาจารย์บอกหลายคลิปแล้วนะหลายงวดหลายคลิปที่ผ่านมาจะบอกว่าจะพยายามหาสูตรน้อยๆมาวางให้สำหรับงวดนี้ลองดู ถ้ามีคนประสบความสำเร็จเมื่อไหร่นะสูตรเยอะๆอาจจะพักไปไม่บอกให้เลยนะคะเพราะมีโหหลายสิบสูตรเลยนะ20-30 สูตร คราวนี้งวดที่14 100ครั้งที่3กับ10ครั้งที่3คูณ2ครั้งที่3ก็คือเลข3ที่อาจารย์เขียนไว้เนี่ย100ก็คือ0คูณอะไรก็ต้องได้0ส่วน10ก็2 2คูณ2ก็เป็น4ก็คือ0 100ให้3 0กับ2 2เป็น4นะเลขคู่ผสมนะอุ้ยตื่นเต้นเนาะวันนี้เอาไงดีล่ะ อันนี้ถ้าเป็นเลข6นะถ้าสูตรนี้เดินต่อเลข6ก็คือจะชนที่6ตัวนี้ ใส่ไปเลยเนาะเลข6มีตัวชนนะ ก็แสดงว่ามีโอกาสมาได้เหมือนกันนะเลข6เนี่ย ถ้าเราเทียบตัวนี้เป็นสูตรตัวเดียวนะ2 3 4 2ตัวเลยเนาะ8ชน8ชน6กับ3ได้2ตัวนี่6ชนได้6แล้วตัวหนึ่ง6แล้วก็มาจับกับ5กับ0นี่ก็เป็น6 5 6 0แล้วก็6 5 8แล้วก็6 5 2แล้วก็6 0 8 6 0 2 6 6 5 8อาจารย์จับ8 6 5นะ6 5 8แล้วก็6เดี๋ยวเขียนไว้ให้หมดเลยเนาะถ้าจับอะนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเบิ้ลขึ้นหน่อยแล้วกัน มองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ เอาแบบนี้แล้วกันนี่มีตัวเลขอยู่แค่นี้ เดี๋ยวจะเขียนให้แล้วเดี๋ยวค่อยถ่างลงมาดูเนี่ยจะดูตัวเลขมี4กับ6รอผล นะจะออกอะไรแล้วกันเอาแบบนี้แหละรอผล แล้วก็ฝากช่องนิดนึงเดี๋ยวเรามาจับดูมันจะได้กี่ตัว จับเป็นโต๊ดนะ แนวทางของโต๊ดก็จะมี ถ้า6มาตัวนี้ก็ได้แล้วเลข6อันนี้6นะอันนี้5กับ0ใช่ไหม ก็6 5 6 0 แล้วก็ อันนี้865 860 865แล้วก็60แล้วก็860ครบแล้ว865 860ถ้าเป็น6 0 6 8 6 5 6 6กับ5 6กับ0แล้ว8ตอนนี้ก็ เหลือ2 2 6 2 6 5 2 6แล้วก็5 2 6 5ทุกคนไปจับเองด้วยนะ2 6 5 8 8 6 5 2 6 5ถ้าเป็น2ว่ะ2 6 5มันก็เป็นได้เลข5ถูก2 6 5 2 6 5อันนี้ได้5อันนี้ได้5นี่ถ้าเป็น2 2 6แล้วก็5 2 6ถ้า2 6 8 2 6 0มันไม่ได้นะมันไม่ครบนะ แต่ถ้าเกิดสูตรนี้หลุดนะเลข6หลุดใช่ไหมเลข6หลุด6ตัวนี้ก็ต้องไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเลข4 4 0 0เลขวิ่งตัวเดียวก็มีนะ4 0แล้วก็8ก็ได้408นี่เห็นไหม มันจะได้ทุกล็อกนะ8 8 0แล้วก็4ตัวนี้ ก็คือตัวแรกนี่408แล้วก็4อะไรอีก408 458 45แล้วก็8มันมีสิทธิ์มาได้2ตัวเนาะเอาใครชอบลองไปเลือกเองนะอาจารย์ลองเขียนให้เฉยนะ458เขียนไปตัวเลข แล้วก็ถ้าเป็น6นี่ก็เหมือนกัน608 806เลขเดียวกันนะตัวนี้608 806อะไรก็จับไปเลขเดียวกันนี่แหละเพราะว่าตัวเลขมันนี่ขนาดน้อยตัวนะอยู่ที่คนชอบนะ จะดึงมาแบบตัวเดียวเลยก็ได้ ตัวที่ตัวเองคิดว่ามันใช่ ระหว่าง0กับ5เนี่ยบนน่ะใครชอบตัวไหนเนี่ย0กับ5เลขวิ่งระยะยาวมีอยู่ตัวนึงที่เป็นเลข0น่ะ เลขวิ่งตัวเดียว5ก็มีนะ ถ้า5กับ0คู่นี้มาด้วยกันเพราะมันเคยมาด้วยกันหลายงวดเลยข้างบนก็มาด้วยกัน5กับ0มาด้วยกันอันนี้ก็ได้5แล้ว ก็เป็น508 502ใช่ไหม508 502แล้วนี่ก็จะหลุดไปเพราะฉะนั้นโอกาสมาด้วยกันยากนะเพราะว่าจะทำให้สูตรอื่นๆหลุดไป5กับ0แล้วเป็น502 508 502สูตรนี้ก็หลุด ไม่หลุดเนาะได้เลข5 502 502น่าได้อยู่502อันนี้ก็จะหลุดไปนะ จับได้ประมาณนี้แหละคร่าวๆนะ เดี๋ยวลดหน้าจอให้ดูเนี่ยอาจารย์ลองจับให้ดูก็จะมีตัวเลขตามนี้เลยเนาะใส่เป็นสีเหลืองๆไว้ก่อนไม่ทราบตัวไหนจะมานะ608เดี๋ยวค่อยมาลองคัดอีกทีหนึ่งลองใครลองเลือกดู ใครจะอิงตัวไหนดึงอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าสถิติแล้วมันมาไม่ครบเนาะ ถึง2งวดแล้วมันจะพอมันไม่ครบปุ๊บมันจะเข้านะ เลข0กับเลข5นะเลข5ตัวเดียวก็มีนะ FC ไม่ใช่ไม่มีนะ เดี๋ยวอาจารย์วางให้วันพรุ่งนี้แล้วกัน เนี่ย ถ้าจับแบบเนี้ยลองดูสิ มันเหมือนจะง่ายเนาะลองเลือกดู ถ้าเราอิงตัวนี้เดินต่อก็เข้าตัวนี้เลย6 6 5 6 0แล้วก็เอา8กับ2มาใส่6 5 8 6 5 2 6 0 8 6 0 2นี่อาจารย์ใส่ไว้อย่างเงี้ย865 860เนี่ย608 265หรือจะเป็น084หรือ458ก็จับเอาในนี้แหละสูตรละตัว บางทีมันมา2ตัวได้ไง มา2ตัวได้ อย่างเงี้ย8 5 8กับ5นี่ก็ได้8นี่ก็ได้5ถ้า8 5 4แล้ว8 5 6มีไหม8 5 4 8 5 4แล้วก็8 5 6นี่8 5 6ก็มีอยู่แล้วเนี่ย อาจารย์เขียนให้แล้วเนี่ย8 5 6ประมาณนี้แหละลองจับดูแล้วกันเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ